เราจะมาดูอีกรอบหนึ่งครับธูปปู่เจ้ากาดำนะวันนี้มาถึงนี่เลย
อาจารย์หยังเหรอปู่เจ้ากาดำอ่ะ
ของ
ฤาษีหยังเหรอ
เฟซบุ๊ก
คนชื่อหยัง
ปูคำแสนครับ
เออปู่คำแสนเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาน้องฝ้าย
ครับ ปูคำแสน
เออ อันนี้พี่อะไรนะช่องอะไรนะ
ของผมคนสุรินทร์ทีวีครับ
เพราะว่า
โอ้คนสุรินทร์ทีวี
เขาจับจากตรงนั้นเลย
ส่วนมากจะอยู่แต่หลักกิโล
นะเดี๋ยวเราไปจับกันนะเผื่อว่าจะได้
อ๋อ
หลักกิโลสีขอ
โชคด้วยกันไป
อ๋อ
ปู่เจ้ากาดำปู่เจ้ากาดำทุก
มีสมุดใส่ปะ
ฮะ นี่ยัง
ปู่เจ้ากาดำนะครับ กำลังออกมา เดี๋ยว เบิ้งไอ้ทูบเพิ่นก่อน เพิ่นไอ้ช่องไอ้ สุรินทร์ทีวีเพิ่นน่ะ
ขออนุญาต
<laughs>
เอาไปไว้
โอ้มันออกทั้งพี่ตัวนี้ข้างหลังนั่นตัว โอ้ ย้ายที่ปักนะครับ โอ้ปู่แสนคำเนาะลูกศิษย์ปู่แสนคำตัวนี้
ครับ
คำแสนหรือแสนคำ
คำแสนครับ
คำแสนตัว
ปู่คำ
นะครับปักไว้ก่อนนะครับปักไว้ก่อน
อันนี้เป็นธูปของปู่กาดำเนาะหรือว่าปู่คำแสนนั่นแหละครับ ลาวฮานอยยังแม่นเลยจะบอกให้
บ่โอ้
เราเอามาจุดที่นี่ครั้งแรกเนาะครั้งแรกนะครับ
อืม
ครั้งแรก
ที่หน้าศาลแม่ฮันนี่
ที่เอาธูป จาก
จาก
สำนักนะครับ
สำนักปู่คำแสน
ใช้ธูปจากสำนักนะมาจุด
คือ
โอ
ที่นี่
ธูปขอ้งทีมงานเองนะ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาติดตามนะเดี๋ยวมารอพี่เขา
ของปู่คำแสนเอง
จับตัวเลขก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องฝ้ายนะเป็นครั้งแรกของการน้องฝ้ายด้วยครับ
อืม
ในการที่พาไม่เคยพาน้องฝ้ายไปไหนนะ
ครับ
พอดีจะไปทำงานที่ชลบุรีแล้วก็เลยพามาขอ
โอ้ก็เลยพามา
ประกอบการงานให้ที่นี่เนาะให้
อืม
คุณแม่ให้คุ้มครองลูกไปด้วยนะแล้วก็หน้าที่การงานของลูกก็ให้เจริญขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเรามารอดูด้วยว่า วันที่16มีนาเนี้ย มันจะมีตัวเลขอะไรนะมีตัวเลขอะไรมาให้เนาะนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนเนาะนะครับรอลุ้นกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราลุ้นก่อนเราลุ้น
ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
เลขนั้นก็เริ่มจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ
เอาไปจุดจับปิงปองของพี่
โหมันออกมาทั้งข้างหลังนี่ตัวเลขมันโผล่มาข้างหลังนี่ อืมออกพี่มาเบิ่งสิ
ใช่ นะโอ้แต่ข้างหน้าจะเป็นพระ
โอ้
ข้างหน้าจะเป็นพระพุทธรูปเลย
นี่เป็นตัวเลขออกมาแล้วนี่ อืม
ชัดมาก
อ่ะ
อ่ะเริ่มนะครับ
ท่านเกรงใจคนอื่นเขาซูมเอา
เดี๋ยว
จะให้น้องค่ายใช่ไหม
ให้น้องฝ้ายนะ
น้องฝ้าย
เอาประมาณนี้นะ <laughs> เขาบอกว่าให้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวให้น้องฝ้ายอธิษฐานนะลูกยกมือไหว้ขอนะ
แบ่ง กันแบ่งกัน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้คุณแม่นะ ให้ลูกสาวผมนะจับได้เลข3ตัวเอาตรงๆเลยเด้อ
สามตัวตรงๆเลยบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
เอา 3ตัวตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเลขแรกจะมีเลขอะไร
บอกแล้วว่า บอกมาแล้วว่าได้ขอสามตัว
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานเราบอก
อธิษฐานเลยสิ
อธิษฐานละเตะ
ว่าจะให้สามตัวเลยเขาบอก
อืม น้องฝ้ายขอสามตัวกับคุณแม่ฮันนี่นะครับ
เอาเด้อนี่
เลขอะไรนะ
ตัวแรก
น้องฝ้ายกับน้องอุ๋งอิง
ฮะ
ยกมานี่เลยลูกหนูยกมานี่กล้องเราเลย
นู่นให้ดูทางโน้น ทางนู้นดูกัน
ยังเลย
เลขห้า
เลขห้าครับ
เลขห้าเลขห้า
เลขห้าตัวแรก
หมุนทุกกล้องค่อยๆหมุนลูก
ห้าเลขห้าเลขห้า
โอ้เลขห้าครับ
แบ่งปันทุกๆช่องนะ
แบ่งปันทุกช่องรวยทุกช่องรวยทุกช่อง
แบ่งปันทุกๆช่องนะครับเอาไปเผื่อจะรวยทุกช่องนะ
รวยทุกช่องรวยทุกช่อง
อืม
ให้แต่มันเข้าก่อนดิ
ไหนนี่เลขอะไรนี่
ก่อนห้าแล้ว
<laughs> ใส่ลูก
ห้า
เลขห้านะครับตัวแรก
อ่ะคนด้วยดิเดี๋ยวจับเอาอย่างเดียวดิ
โคเลโคเลโคเล
น้องฝ้าย
โคเลโคเลเนี่ยพ่อ
โคเลเนี่ยตัวแรกเลขห้าแล้ว ตัวที่สองโอ้โหชัดเจน
โอ้ชัดเจน
ฮะ
ฮะ
ห้าอีกครับ
อย่าบอกว่า <laughs> งวดที่แล้ว
ห้าอีกแล้ว
เลขห้าอีกบ่
ว่ามันสิมางวด
สองกับห้า
เดิม
มันจะเป็นเลขเดิมๆหรือเปล่าใครมาที่นี่ก็จับได้แต่ตัวเดิมๆนะ
เลขห้าเหรอ
เลขห้าแล้ว
ห้าอีกแล้วครับห้าอีกแล้ว
โอ้ยแต่มางวดก่อนนี่สงสัยจะได้เต็มเต็มดิ
ตัวที่สามตัวที่สามลูก
อืม
ขอตัวที่3พอ
สวยๆเด้อตัวนี้
ตัวที่สามตัวที่สาม ปลิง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 
องหญิงองหญิงองหญิงอง 588
อ้อ เลขอะไรนะ แปดบ่
58
ห้าแปด
558
58
ห้าแปด
5 5 5 8
58 558
5 5 8
ห้า
เลขแปดบ่
ห้าแปด
558
5
โอ้เลข
โอ
5 8
ห้าเลข
้
เลขงามเลขงาม
ห้าห้า
ได้ 558นะครับ
เลข 558อันนี้เลขที่ชัดชัยจับได้นะเลข 8อันนี้จับได้
อ๋อ
ห้าห้าแปด
เด่นที่แปดนะ
อืม
558 เดี๋ยวมารอลุ้นว่าที่จุดไว้เนี่ย
จุดทูปได้เลยครับ58
ที่จุดไว้เนี่ยได้เลขอะไรลูกมานี่มา
เลขปิงปอง